ชาเลย
โอเคนะคะ ระหว่างเรียนนะคะ ให้เด็กปิดไมค์ให้เรียบร้อยเนาะ แต่ถ้าครูมีคำถามอะไรถามปุ๊บ ก็ให้เปิดไมค์ตอบได้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือเรื่องคำบอกช่วงเวลาที่แสดงเหตุการณ์นะคะ มันจะไปทบทวนเรื่องที่เราเรียนมาในคาบก่อนๆเนาะคำบอกช่วงเวลา อดีต ปัจจุบัน อนาคตใช่ไหมคะ ยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย
จำได้แม่นยำค่ะ
จำได้แม่นยำเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเอาคำที่บอกช่วงเวลาเหล่านั้นนะคะ มาใช้ในการแสดงเหตุการณ์ได้ยังไงเนาะ เรามาดูกันนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนวันนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆสามารถระบุคำบอกช่วงเวลาในเหตุการณ์ของครอบครัวได้เห็นไหมคะ คราวที่แล้วเราเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเอง โดยใช้คำบอกช่วงเวลา ตอนนี้ในคาบนี้นะคะ เราจะเอาคำที่บอกช่วงเวลาเหล่านั้น มาใช้ในการเล่าเหตุการณ์ของครอบครัวเราเห็นไหมคะ จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ และให้เด็กๆสามารถเขียนเล่าเรื่องราวโดยใช้คำบอกช่วงเวลาเกี่ยวกับครอบครัวของตนเองได้นะคะ มาทบทวนกันก่อนนะคะ จากคาบแรกๆเนาะ คำบอกช่วงเวลาเห็นไหมคะ อดีตเราใช้คำว่าเมื่อวานนะคะ ปัจจุบันใช้คำว่าวันนี้ และอนาคตหายไปหนึ่งช่องเห็นไหมคะ จะใช้อะไรดีให้มันแบบสอดคล้องกัน เมื่อวานวันนี้
ตรงนี้ครับ
อนาคตเป็น
วันนี้
พรุ่งนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2 อดีตเป็นสัปดาห์ก่อน ปัจจุบันหายไปเห็นไหมคะ อนาคตเป็นสัปดาห์หน้า เราจะเติมปัจจุบันว่าอะไรดี
สัปดาห์นี้ค่ะ
สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ค่ะ
เป็น
สัปดาห์นี้ค่ะ
สัปดาห์นี้ค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ ถูกต้อง
นี้ค่ะ
ถูกต้อง ข้อ3ค่ะ
เดือนก่อน
เดือน
ก่อน
เดือนก่อนค่ะ
เดือนก่อนหรือเดือนที่แล้วก็ได้เนาะ เดือนที่แล้ว เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าใช่ไหมคะ เป็นการแสดงลำดับเรื่องราวนะคะ ที่ 3ต่อไป
ปีนี้
ปีที่แล้วค่ะ อดีต ปัจจุบันหายไป
ปีนี้
ปีนี้
ค่ะ
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้นะคะ แล้วก็อนาคตปีหน้าเนาะ ข้อที่5ค่ะ
ชั่วโมงที่แล
ชั่วโม้
ว
อดีตหายไป
งก่อน
ชั่วโมงที่แล้วค่ะ
แล้ว
ที่
ชั่วโมงที่แล้ว
ชั่วโมงที่แล้วเป็นอดีตนะคะ ปัจจุบันชั่วโมงนี้
คราวนี
และอนาคตเป็นชั่วโมงหน้า
้ คราวนี้
ตอนนี
นะคะ
้
คราวนี้
คราวนี้
คราวนี
คราว
้
คราวนี้
นี้คราวนี
คราว
คราว้นี้ถูกต้องนะคะ
คราวนี้
เช่นคราวก่อน ปัจจุบันคราวนี้ และอนาคตคราวหน้านะคะ อันนี้เราทบทวนเนาะคำที่ใช้บอกช่วงเวลาใช่ไหมคะแสดงว่าเด็กๆยังจำได้อยู่เนาะ และวันนี้เราจะเอาคำเหล่านี้ค่ะเด็กๆ มาใช้ในการเล่าเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัว คาบก่อนๆเราได้เอามาใช้ในการเล่าเรื่องราวของตัวเองใช่ไหมที่เด็กๆบอกว่าปีที่แล้วได้ไปเที่ยวที่นั่น ปีนี้ไปเที่ยวที่นี่ ปีหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนที่เรายกตัวอย่างไปเนาะ แต่วันนี้เราจะไม่เอามาใช้ในเรื่องของตัวเองนะคะ เราจะเอามาเล่าเรื่องราวของครอบครัวของเราเองนะคะ ในวันนี้เนาะ แล้วครูถามว่าถ้าสมมุติครูฟางมอบหมายงานให้เด็กๆเนี่ยเล่าเรื่องราวในชีวิตของตนเองให้ครูฟัง เราจะเล่ายังไงดีให้เรื่องราวของเรามันน่าสนใจ มีเทคนิคยังไงบ้าง ทำยังไงดี การที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเองได้ให้น่าสนใจอ่ะ เราต้องทำยังไง
เมื่อวานแม่คลอดฉันมา จนฉันโต
มีอีกไหม ใช้เทคนิคยังไงดี ก็คือมีการเรียงลำดับของข้อมูลใช่ไหมคะ เหมือนเมื่อกี้หยกยกตัวอย่างว่าคุณแม่คลอดมาใช่ไหมคะ คุณแม่คลอดหยกมาแสดงว่าตอนที่คุณแม่คลอดเนี่ยเป็นอดีตใช่ไหมคะ ผ่านมาแล้วเนาะ ผ่านมาแล้ว จนฉันโต ตอนนี้ฉันโตแล้วเป็นปัจจุบันเห็นไหมคะ ก็มีการเรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ เวลาเราจะเล่าเรื่องอะไรก็ตาม เราต้องเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เกิดก่อน เกิดแล้ว แล้วก็กำลังจะเกิดใช่ไหมคะ อันนี้คือการเรียงลำดับเหตุการณ์นั่นเองนะคะ ต่อมา มีการนำวิธีการใช้คำบอกช่วงเวลา ได้แก่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ที่ยกตัวอย่างทบทวนไปเนาะ คำว่าเมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ คำที่บอกช่วงเวลาต่างๆเนาะ ปีที่แล้ว ปีนี้ ปีหน้า เห็นไหมคะ ก็เอามาใช้ในการแสดงเหตุการณ์ได้นะคะ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาเราลองมาดูตัวอย่างการเล่าเรื่องเหตุการณ์ของครอบครัวนะคะ โดยใช้คำที่บอกช่วงเวลาเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่ชื่อน้ำขิงค่ะ น้ำขิงเขาเล่าว่ายังไงมาดูนะ น้ำขิงบอกว่าคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนครอบครัวของน้ำขิงอาศัยอยู่กับคุณยายที่จังหวัดระยอง มีครอบครัวของลุงและป้าอาศัยอยู่ด้วยกัน ครอบครัวประกอบอาชีพค้าขาย เมื่อวานน้ำขิงไปเจอรูปถ่ายตอนแรกเกิด น้ำขิงจึงถามคุณแม่ว่าหนูเกิดที่ไหนมีน้ำหนักเท่าไหร่คุณแม่ได้นำสูติบัตรมาให้ดูน้ำขิงมีน้ำหนัก3กิโลกรัมเกิดที่โรงพยาบาลระยองปัจจุบันน้ำขิงอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเห็นไหมคะอันนี้เป็นการเล่าเรื่องราวครอบครัวของน้ำขิงนะคะ เขาบอกว่าเขาขึ้นต้นมาเลยว่าคุณแม่เล่าให้ฟังเห็นไหมคะแสดงว่าเขารู้เรื่องราวของตัวเองโดยการที่แม่เนาะแม่มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำขิงอยู่กับยายเห็นไหมคะที่ระยองเป็นอดีตเนาะอดีตเขาเคยอยู่กับยายที่ระยอง แล้วก็มีครอบครัวของลุงกับป้าอยู่ด้วยกันเห็นไหมคะเป็นครอบครัวใหญ่เลยเนาะและเมื่อก่อนครอบครัวของน้ำขิง ก็ทำอาชีพค้าขายนะคะ แล้วเขาก็ไปเจอรูปถ่ายเห็นไหมคะของตัวเองตอนที่เขาเป็นเด็กทารกนะคะ เขาก็เลยถามคุณแม่ว่าหนูเนี่ยเกิดที่ไหนน้ำหนักเท่าไหร่คะเนาะคุณแม่ก็เลยเอาหลักฐานมาให้ดูที่เราเรียนไปเนาะก็คือสูติบัตรใช่ไหมคะจะบอกว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่เกิดที่ไหนใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยเอาสูติบัตรให้ดูเนาะเขาก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยน้ำหนัก3กิโลนะคะแล้วเกิดที่โรงพยาบาลระยองเห็นไหมคะแต่ปัจจุบันเห็นไหมคะมีคำที่ใช้บอกช่วงเวลาคือคำว่าปัจจุบัน คือตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ระยองละแต่ตอนนี้เขาอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเห็นไหมคะอันนี้คือตัวอย่างของการเล่าเรื่องนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆฝึกเล่านะคะอันนี้ดูตัวอย่างก่อนเนาะ คุณครูถามคำถามค่ะน้ำขิงเกิดที่ไหนและจังหวัดอะไรเกิดโรงพยาบาลไหนคะ
ระยองครับ
โรงพยาบาลระยอง
ยองครับ
โรงพยาบาล
ระยองนะคะ
ระยองครับ
ระยองค่ะ
ระยองแล้วก็จังหวัดระยองนะคะ
ระยองค่ะ
และปัจจุบันเขาอยู่ที่ไหนเขาไม่ได้อยู่ระยองแล้วนะปัจจุบันเขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีครับ
เขาอยู่ที่
กาญจนบุรีครับ
หมู่บ้านค่ะ
กาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีค่ะ
บุรี
ค่ะ
ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
กาญจ
ก็คือจังหวัดี
นบุร
กาญจนบุรีนะคะแต่ว่าชอบมีคนพูดสลับกันด้วยนะกาญจนบุรีอย่าพูดสลับนะไม่ใช่เนาะเป็นกาญจนบุรีนะคะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนะคะไม่ถูกต้องนะ
กาญจนบุรี
แล้วน้ำขิงทราบความเป็นมาของตนเองได้อย่างไรทำไมเขารู้ว่าเมื่อก่อนเขาอยู่ระยอง
สูติบัตร
ว่าน้ำหนักเขา3ปี
คุณที่บัตรครับ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่
สูติบัตร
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 ผู้ถ่ายการสอบถามคุณแม่และสมบัติค่ะ
เขาดู รูปถ่ายใช่ไหมคะ รูปถ่ายตอนเห็นเขาตอนเป็นเด็กใช่ไหมคะเขาก็เลยไปถามแม่เนาะแม่ก็เลยให้สูติบัตรดูนะคะเขารู้ได้โดยการดูจากรูปถ่ายถามคุณแม่แล้วก็ดูจากสูติบัตรนะคะอันนี้คือการทราบที่มาของตัวเอง
แม่ น้ำขวดที่วางอยู่บนโต๊ะหนึ่งขวดนี่แม่อย่าให้น้องกินนะ
ไป
ลูกเล่นกับ
ดูของตัวอย่างของอีกคนนึงนะคะ เมื่อกี้เป็นของน้ำขิงเนาะ ต่อไปเป็นของน้ำใสกันบ้างค่ะ น้ำใสเล่าว่า
พี่น้องคนที่สอง
คุณแม่เล่าว่าในอดีต ก่อนที่พ่อกับแม่ของน้ำใสจะแต่งงานกัน คุณพ่อทำอาชีพขายผลไม้ ส่วนคุณแม่เป็นช่างเสริมสวย พร้อมกับนำรูปถ่ายมาให้ฉันดู ต่อมาพ่อกับแม่จึงได้แต่งงานกัน และย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ และมีลูกสองคนคือพี่สาวและน้ำใส ปัจจุบันคุณพ่อและคุณแม่ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง อีก 5 ปี คุณแม่บอกว่าจะเปิดร้านขายขนมไทย และร้านขายของฝาก น้ำใสมีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องของน้ำใสเนาะ น้ำใสเขาบอกว่าอะไร เมื่อก่อนพ่อกับแม่ก่อนที่จะแต่งงานกันนะคะ เป็นไงพ่อขายผลไม้
คุณครูครับ
ครับ
คุณครูครับที่จะบอกว่า คุณแม่บอกว่า จะเปิดร้านขายขนมก็คือ เท่ากับมันเป็นอนาคตครับ
ถูกต้องเห็นไหมคะ มีคนจับประเด็นเรื่องได้แล้วเนาะเดี๋ยวครูมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนก่อนที่พ่อกับแม่จะแต่งงานกันนะคะ พ่อเคยขายผลไม้ ส่วนแม่ไปช่างเสริมสวยเห็นไหมคะ แต่ต่อมาพอพ่อกับแม่แต่งงานกันปุ๊บเนี่ย เขาก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเห็นไหมคะ และก็มีลูกสองคนก็คือน้ำใสแล้วก็พี่สาวอีกหนึ่งคนเนาะ บ้านพ่อกับแม่ เปลี่ยนอาชีพแล้วก็คือมาทำงานในโรงงานใช่ไหมคะ และอีก 5 ปีเหมือนที่เพื่อนบอกเมื่อกี้เนาะ อีก 5 ปีเป็นอนาคตใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้ น้องซีบอกใช่ไหมคะอีก 5 ปีเป็นอนาคตคือคุณแม่เนี่ยก็อาจจะไม่ทำงานโรงงานแล้วเนาะ เขาจะเปิดร้านขายขนมไทย แล้วก็เปิดร้านขายของฝากเห็นไหมคะ มีการเรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ เรามาดูตอบคำถามของน้ำใสดูนะคะ ข้อ 1 เหตุการณ์ใดบ้างที่แสดงถึงเรื่องราวที่เกิดในอดีต ในเรื่อง
พ่อขายผลไม้แม่เป็นช่างเสริม
พ่อขายผลไม้
พ่อขายผลไม้แม่
สวยค่ะ
ขายผลไม้
เป็นช่างเสริม
ทำไมไม่ทำเสริมสวยครับผลไม้
แม่เป็นเสริมสวย
เก่งมากเก่งมากค่ะชื่ออะไรนะ
ขายผลไม้แม่เป็นช่างเสริมสวยครับ
ค่ะ
คือ
คุณพ่อ
พ่อขายผลไม้
ประกอบอาชีพขายผลไม้
นะคะแล้วก็แม่เป็นอะไรนะ
คุณแม่ประกอบอาชีพเป็นช่าง
ด้วย
เสริมสวยค่ะ
คุณแม่เป็นช่างเสริมสวย
แม่เป็นช่างเสริมสวยเห็นไหมคะทำไมมันถึงเป็นเรื่องในอดีต เพราะว่าเขาบอกว่าก่อนที่พ่อกับแม่จะแต่งงานกันใช่ไหมคะ ก่อนที่เขาจะมาเจอกันมาพบรักกันเนาะ ก็คือมีอาชีพขายผลไม้แล้วก็เสริมสวยนะคะ เป็นอดีตนั่นเองนะคะ แล้วเหตุการณ์ใดที่แสดงให้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เปลี่ยนอาชีพ
พ่อกับคุณแม่
งานค่ะ
พ่อกับคุณแม่ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง
ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งถูกต้องค่ะ ทำงานโรงงานแห่งหนึ่งเนาะ
ทำงาน โรงงานแห่งหนึ่งค่ะ
เป็นปัจจุบันนะคะ
งานในโรงงานแห่งหนึ่ง
และอนาคตล่ะคะอันไหนที่เป็นเรื่องราวในอนาคตที่จะเกิดขึ้น
คุณ
ขนม
พ่อกับ
ขนมกับ
ขนม
ของฝาก
ขนมหวาน
ของขายเลยนะ
อนาคตแม่จะไปขาย
ขนมไทย
เปิดร้านขายขนมไทยแล้วก็ของฝากใช่ไหมคะอันนี้คือเรื่องราวในอนาคตก็คืออีก5ปีใช่ไหมคะยังไม่ถึงเนาะ5ปี
ขนมไทยค่ะ
คุณครู พี่จะบอกว่าความจริงมันตรงกับอดีต
ครับ
ปัจจุบันและอนาคตหมดเลย
เห็นไหมเนี่ยเราเรียกว่าการเรียงลำดับเหตุการณ์เห็นไหมคะเวลาเราจะเล่าอะไรก็ตามเหมือนกันเด็กๆจำไม่ดีเนาะเวลาเราจะเล่าอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีการเรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตมาก่อนปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์และน่าสนใจนะคะ แล้วทำไมน้ำใสเขาถึงรู้ความเป็นมาของตนเองคะเขารู้ได้ยังไงว่า
คุณแม่คุณ
เสียงมันตกของใจ
พ่อเล่าให้ฟัง
เขาดูเขา
คุณ
คุณแม่
ออกค่ะ
สอบถามแม่ใช่ไหมคะ
เล่าให้ฟังค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ใช่สอบถามคุณแม่ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติ
ดูอะไรนะ
ถามคุณแม่
ครูปฏิบัติ
ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติ
ค่ะ ดูรูปถ่ายใช่ไหมที่แม่เอารูปมาให้ดูเนาะแล้วก็มีอะไรอีก
ถ่าย
ศูนย์ที่บัตรค่ะศูนย์ที่บัตรครับ
หมดแล้วนะ บัตรนะ
สู
ศูนย์ที่บัตรครับศูนย์ที่บัตรครับ
ติบัติค่ะ
สูติบัตร
ก่
บัตรประชาชนค่ะ
สูติบัตรครับ
อนที่จะสรุปบทเรียนนะคะมีใครที่แบบอยากจะลองเล่าเรื่องราวของครอบครัวตัวเองเหมือนกับน้ำใสและน้ำขิงไหม
ไม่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 
หนู
ทีละคนใครก่อน
ก็เหมือนกันค่ะ
ให้คนแรกน้องน้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์
สมัยก่อน
น้ำมนต์
สมัยก่อนแม่เป็นครู สอนพี่ๆที่โป่งแยง แต่ตอนนี้แม่เป็นครูสอนที่ แม่สอน
อันนี้คือเล่าเกี่ยวกับอาชีพของคุณแม่ใช่ไหมคะเมื่อก่อนคุณแม่เป็นคุณครูสอนอยู่ที่ไหนนะเมื่อก่อน
ค่ะ โป่งแยงค่ะ
โป่งแยงแล้วตอนนี้เป็นครูอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนแก้ว แล้วแม่ก็ไปเจอพ่อ แล้วพ่อก็มีหนูค่ะ
อ๋อตอนนี้เป็นครูอยู่ที่บ้านดอนแก้วใช่ไหมคะใช่ไหมบ้านดอนแก้วแล้วก็มาพบกับคุณพ่อเนาะแล้วก็แต่งงานกันมีน้ำมนต์อันนี้คือเรื่องเล่าของน้ำมนต์เห็นไหมคะเขาเล่าเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อดีตของคุณแม่ของเขาการทำงานของแม่เนาะตั้งแต่อดีตและก็ปัจจุบันใช่ไหมคะ มีใครจะเล่าเรื่องแบบน้ำมนต์อีกไหมเกี่ยวกับครอบครัวนะไม่ใช่เกี่ยวกับเรามีไหมคะ มีไหม ยกมือเลยนะถ้าใครอยากจะเล่า
ดีครับ
แบ่งปันให้เพื่อนๆดูเนาะใครเอ่ยน้องซีเหรอ
ครับ
น้องซีเล่าเลยค่ะน้องซี
ตอนนั้นคุณพ่ออยู่ที่ภูโขทัยแล้วก็ มาเจอแม่ครับนี่จำอะไรไม่ค่อยได้
จำไม่ค่อยได้เดี๋ยวค่อยไปถามเนาะเดี๋ยวเราต้องทำงานอยู่แล้วอ่ะก็ถือว่าได้อยู่นะซีบอกว่าเมื่อก่อนเห็นไหมคะซีใช้คำว่าเมื่อก่อนก็เป็นอดีตใช่ไหมคะก็คือคุณพ่ออยู่สุโขทัยใช่ไหมอ่ะแล้วก็ก่อนที่จะมาแต่งงานกับคุณแม่ในปัจจุบันเนาะนี่ก็มีการใช้เรื่องราวเกี่ยวกับในอดีตมาเล่าให้ฟังเนาะมีอีกไหมคะ
แต่
น้องหยกค่ะน้องหยก
เมื่อก่อนเคยมีหมาหนูชื่อนำโชคค่ะ พอเป็นปัจจุบันมันก็ตาย อนาคต จะมีพี่เฮงค่ะ
อันนี้เล่าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ
หมาหนูค่ะ
เมื่อก่อนเคยเลี้ยงสุนัขชื่ออะไรนะ
นำโชคค่ะ
ชื่อนำโชคแต่ปัจจุบันตายไปแล้วเนาะ แล้วก็อนาคตวางแผนว่าจะเลี้ยงตัวใหม่ชื่อว่าเฮงใช่ไหม
ตอนนี้เลี้ยงแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้เลี้ยงแล้วแปลว่าเป็นปัจจุบันแล้วเนาะ โอเคอันนี้คือของหยกมีอีกไหมขออีกหนึ่งคน
ค่ะ
น้องนี่นิวค่ะ
แต่ก่อนพ่อกับแม่หนูทำงานอยู่ที่ตะวันแดง และพ่อกับแม่ก็เจอกันแม่กับพ่อก็มีหนูและอนาคตแม่ก็มีน้อง
อ๋อเมื่อก่อนพ่อกับแม่ทำงานอยู่ที่ไหนนะ
ตะวันแดงค่ะ
อ๋อที่ตะวันแดงใช่ไหมคะจากนั้นก็มาเจอกันตรงนั้นเนาะแล้วก็แต่งงานกันมีน้องนินิวนะคะและอนาคตก็จะมีน้องอีกคนนึงใช่ไหมคะนี่เป็นการเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ของนินิว
แต่ตอนนี้มีแล้ว
ขอบคุณมากๆมีแล้วใช่ไหมแต่คลอดหรือยังคลอดออกมาหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะซนซน
อ๋อโซนคลอดออกมาแล้วเห็นไหมคะ เรื่องราวของนินิวนั่นเองขอบคุณมากนะคะ ต่อไป มาสรุปเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งนะคะการใช้คำบอกช่วงเวลาเพื่อแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำไมเวลาเราเล่าเรื่องเราถึงต้องเอา คำบอกช่วงเวลามาใช้นะคะเพื่อที่จะทำให้เราทราบลำดับเหตุการณ์เห็นไหมคะหรือสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เนาะในครอบครัวก่อนและหลังนะคะทำให้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนโดยใช้หลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตนเองนั่นเองนะคะ เหมือนที่เพื่อนเล่ามานะคะมีการใช้คำที่บอกช่วงเวลาเช่นเมื่อก่อนใช่ไหมคะที่หยกกับซีบอกว่าเมื่อก่อนเห็นไหมคะเขาเมื่อก่อนก็เป็นอดีตเนาะตอนนี้ก็เป็นปัจจุบันนะคะทำให้เราทราบเรียงลำดับเหตุการณ์มานั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นงานของเราค่ะ วันนี้ประวัติศาสตร์เรียนแบบชิวๆนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เด็กทำงานเองเนาะ ในงาน
เพราะมันเป็นเรื่องของนักเรียน
นะใช่เพราะเป็นเรื่องของใครของมัน ครูฟางไม่สามารถรู้ได้ว่าครอบครัวของแต่ละคนเนี่ย มีความเป็นมายังไงใช่ไหมคะ
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะก่อนที่จะปล่อยให้ไปทำมาดูตัวอย่างก่อนว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ นี่นะคะ ด้านบนเห็นไหมคะ เป็นช่องว่างตรงนี้ ให้เด็กๆวาดรูปครอบครัวของตัวเอง วาดรูปครอบครัวของตัวเอง ถ้าสมมุติเรามีรูปถ่ายหรือรูปของครอบครัวที่ถ่ายด้วยกัน ก็อาจจะปริ้นมาแปะก็ได้นะคะ ได้เนาะ หรือจะวาดก็ได้
หนูมีรูปตอนหนูไปเที่ยวเกาหลีค่ะ
ได้ เอารูปมาใส่ก็ได้เนาะ หรือวาดเอาก็ได้ ใครที่มีครอบครัวใหญ่ มีคุณตาคุณยายอยู่ด้วย ก็วาดคุณตาคุณยายลงไปด้วยนะคะ วาดรูปครอบครัว จากนั้นข้อที่2 ข้อแรก
ทุกวันนี้หนูอยู่กันแค่ 3 คนพ่อแม่ลูกหนูค่ะ
ครับ ผมทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
จริงเหรอเก่งมากนะคะ ต่อมาให้เราเขียน
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
เล่าเรื่องราวความเป็นมาเหมือนที่เพื่อนยกตัวอย่างให้ฟังที่เล่าให้ฟังแบบนั้นนะ ถ้าเราจำไม่ได้ก็ให้ถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้เขายกตัวอย่างว่าอะไร แม่เล่าให้ฉันฟังว่าบ้านของเราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ในสมัยก่อนคุณพ่อไปทำงานที่จังหวัดระยอง รับจ้างเก็บมะนาวขาย พร้อมนำรูปถ่ายให้ฉันดู ทำงานที่สวนมะนาวเป็นเวลา 5 ปี ต่อมาคุณพ่อจึงย้ายไปทำงานโรงงานในจังหวัดชลบุรี คุณแม่จึงพาฉันไปอยู่กับคุณพ่อ ต่อมาคุณพ่อได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ครอบครัวของเราจึงอาศัยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีจนถึงปัจจุบัน เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการเล่าเรื่องครอบครัวเนาะ เหมือนกันเมื่อกี้ใครนะ นี่นิวใช่ไหมคะ นี่นิวก็อาจจะบอกว่าเมื่อก่อน ก่อนที่พ่อกับแม่จะแต่งงานกัน พ่อกับแม่เคยทำงานอยู่ที่ตะวันแดงนะคะ แล้วก็แต่งงานกัน ปัจจุบัน กำลังมีน้องอีกหนึ่งคนเนาะ ก็เขียนบรรยายมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวตัวเองนะคะ ใครจำไม่ได้ก็ไปถามพ่อแม่ หรือว่าใครมีอัลบั้มภาพก็ไปเปิดดูนะคะ อาจจะจำได้เนาะ ดูจากรูปภาพก็ได้นะคะ และสุดท้ายหลักฐานที่ใช้ในการสืบค้นเรารู้ได้ยังไงที่เราเขียนในข้อเมื่อกี้เรารู้ได้จากอะไรนะคะ ถ้าถามพ่อแม่มาก็เขียนว่าสอบถามพ่อแม่ หรือบางคนดูจากรูปถ่ายก็เขียนว่าดูจากรูปถ่ายนะคะ ประมาณนี้เนาะงานของเราไม่ยากนะ ยากไหมคะ วันนี้ยากไหมคะลูก
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากค่ะ
นี่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ยากครับ
ไม่ยากค่ะ
ใครที่ว่าเสร็จแล้วนะ
ไม่ยากค่ะ
เมื่อกี้ใคร
ไม่ยากครับ
หนูรู้ หนูมีเรื่องแมวหมา
ไม่ยากคร
อาก้าใช่ไหม
เลยค่ะ
ั
อาก้าลองชูผลงานให้เพื่อนดูหน่อยได้ไหม
บ
เสร็จแล้วอ่ะลองดูโชว์เป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูหน่อย เสร็จแล้วมีไหนเรามาโชว์นี่ใครที่เสร็จแล้ว นี่เห็นไหมว่ารูปสวยมากเลยดูของก้าวนะชูค้างไว้ชูค้างไว้ก่อน เห็นไหมคะโอ้มีครอบครัวหลายคนเลยใช่ไหมคะมี5คนหรือเปล่า5หรือ6คนเนี่ยแหละเนาะ ทำออกมาให้เรียบร้อยนะคะถามพ่อแม่ก็ได้เนาะถ้าจำไม่ได้นะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับงานวันนี้มีไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มี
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 ไม่มีครับ
แสดงว่า ศุกร์หน้าเราไม่ได้เจอนะศุกร์หน้าเราไม่ได้เรียนเพราะว่าเด็กๆต้องงานมาส่งที่โรงเรียนใช่ไหมคะก็เลยไม่มีการเรียนการสอนเนาะ
ไม่มีค่ะ
วันศุกร์หน้านะคะไม่ได้เจอกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำประวัติศาสตร์ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอามาส่งเนาะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยทุกใบงานมีคะแนนนะคะทุกใบงานมีคะแนนให้นะคะทำออกมาให้ดีที่สุด
คะแนนเท่าไหร่ไหน
ตัวเองนะคะแล้วก็ครูจะรอตรวจงานของเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเท่านี้เนาะเจอกันอีกที ดูอีกทีเนาะวัน
ครับ
จะหยุดเยอะมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะครูบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย